จานนี้ยังครับ
แกงเขียด
มาสั่งว่าเถอะเนาะมาที่เนาะ
ต้องวางเลย
แกงเขียดว่าที่ครับ
แมน
ต้มส้มเขียดนี่บ่อาจารย์
แมนคือกันนั่นแหละต้มส้มเขียดนั่นแหละ ลืม
เสียดเสียดคือมันบ่มีอันนั้นเด้อมันบ่มีอันใบติ้วอ่อนแหม
อ๋อบ่มีก็บ่ใส่แล้วเนาะ
บ่
ใส่อย่างอื่นแทน
ใส่เขียดเจ้าอยู่ไสมัน
หืม
จะไปเอาเขียดมันแต่ใส่
เอาไปจับเมื่อคืนนี่เด้
โอ้ต้มใส่ใบขามอ่อน
แมน
โอ้มันต้มเขียดใส่ใบขามอ่อนพี่น้อง เออวางว่าหันมันต้มตะไคร้เนาะ แกงตะไคร้บ่นี่เพิ่นเรียกมาต้มเขียดใส่ใบขามอ่อนพะนะ
แมน
เอ้ปุ้ย
กินน้ำพ่วงรอนะ
เอ้ปุ้ย เจ้าต้มเจ้ากินต้มเขียดน้ำพอนี้เหลือบ่ต้มเขียดใส่ใบขามอ่อนพะนะ กินอยู่บ่
กิน
ไหวสั่งว่าแต่เนาะมาที่นี่เนาะ คนผู้จบผู้งามจะนี่มากินต้มเขียดใส่ใบขามอ่อนเนาะบัด ฮะ
ของมักเนาะ
ของมักเจ้าติ โอ้ เจ้าเคยกินบ่อยู่บ้าน
เคยเคยไปไต่พร้อม
เคยไปไต่พร้อม
ขึ้นก็ไปไต่
จับ ติได้บ่ได้จับพ่อโตบ่
ก็ได้เด้นั่นเด้อยู่ได้สิต้มสู้กินอยู่เด้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามท่านบิลลี่ก่อนว่า ฮะ อามิลลี่ พอดีท่านอาจารย์บิลลี่ก็มาเยี่ยมนะครับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
พอ พอพอนี้เหลือที่ต้มเขียดใส่ใบขามอ่อนเนี่ยกินไหมครับ
โอ้กินอยู่ครับนี่ฮะกินกันนี่ฮะ
โอ้ปันจี้เขากี้พร้อม
จี้ก็จี้ครับ
โอ้มื้อนี้
แซ่บดีฮะ
มื้อนี้ได้กินยื่นว่าต้มเขียดใส่ใบขามอ่อน
ก็กินอยู่ครับกินกินน้อยนึงครับ
กินน้อยหนึ่งเนาะ
แซ่บอยู่
โอ้คิดฮอดพ่อใหญ่อัน จิ๋วเนาะ
ผู้ใหญ่จิ๋วครับ
เออคิดฮอดพ่อใหญ่จิ๋วเราไปได้เท่าเราไป
เศร้าแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวเชิญเรามากินต้มเขียดอยู่เนาะ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
โอเคโอเคโอเคแต่เบิ่งในพ่อใหญ่บิลลี่แล้วก็ได้กินน้ำเลยครับ
ครับผม
มื้อนี้ท่านเสียหนึ่งเสียหนึ่งจะทาน ทานแกงต้มเขียดไหมครับวันนี้ ต้มเขียดอีโม่
กินครับกิน
อ้าวกินเสียหนึ่งรับปากว่ากินนะครับ
ครับกินครับ
หลายๆคนครับมาวันนี้ท่านอาจารย์ชาติก็ต้องกินนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ก็มีหนูนาด้วยครับ
นี่ขั้วหนู
ไอ้ทำไมตัวเมื่อคืนมันขาวกว่านี้วะ
ขั้วหนูขั้วหนูขั้วหนู
อ่ะอันนี้คือขั้วหนูเสียหนึ่งนะครับ
ขั้วหนูขั้วหนู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็จะได้กินต้มเขียดเพราะนี้เหลือเลยครับเด้อ ต้มเขียดอาจารย์เหลือกำลังเห็ดอยู่ครับ ต้มเขียดอีโม พ่อซิมเหรอไปเดี๋ยวนี้ ซิมเหรอทีนี้ แซ่บเสย
สมเสยวะ
เฮ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเสยเลยพะนะพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เป็นพ่อใหญ่เหลืออาจารย์เหลือเฟือต้มเขียดอีโม อ่าต้มเขียดอีโมพะนะว่า กันนานี่แหละว่าก็เจ้าต้มเขาเจ้าอ้อมก็ได้เนาะอาจารย์บ่ หนาเขาไม่ปลามันนี่แหละครับ นั่นใส่ใบยังมูเพิ่นบัด ใบผักอีตู้บ่อาจารย์
เหรอมันเป็นต้มเป็ดตัวเดียว
โอ้มันกลายเป็นต้มเป็ดเด้ แซ่บคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
บอกเอาออกมันมันสมโพด
ครับผม มีว่าใส่คนบักกอกเด้
ใส่อร่อยมันสม
ใส่ร้อยมันสมมานะแล้วว่า ฟดแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
ฟดบัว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 แล้วโอ้ยเพิ่นโหได้ต้นหอมมาเนี่ย แซ่บปันยัง ใส่น้ำปลาอีกวันนึง เออ ต้มเขียดอาจารย์เหลือเฟือครับมื้อนี้ ต้มเขียดอีโม่ซ้ำแหม อาจารย์ผมละมักจะต้มเขียดขาค้ำต้นเขียดบักน้ำแหมมันไปไต่ใส่น้อง
นี่อยู่นี่ขาข้ามกับมีใส่น้ำอยู่
เตี้ยเขียดบักขาค้ำเขียดบักน้ำเขียดอีหยังแหม เขียดอีโม่นี่ผมกินแล้วผมเป็นตายางๆไม่ยกเป็นบ่ <laughs> คืออุปโลกไปเองบ่
นี่แต่ก่อนนี้
คนบอกไปเองเนาะ
วิ่งซ่าหมดเลย
ใส่เกลืออย่างน้อยมันเป็นปลาแหลมปลาแหลมมาซั่นแล้วอ่ะ
แต่เช้าก็ทิ้งหมดเลย ว่าง
อืม
นัวไปอาจารย์
ยัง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 
นี่ต้องยิง
มื้อนี้มันต้มเขียดครับมื้อนี้อาจารย์เหลือมันต้มเขียด ต้มเขียดที่โม่เมื่อคืนนี่ไปจับกันม่วนม่วน ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก็สิเห็นอยู่ดอกเมื่อคืนนี่
ลง
อ่าไลฟ์สดอาจารย์เหลือเมื่อคืนนี่
โดนอีก
ก็เลยไป ไต่เขียดแล้วเลยมาต้มมานะได้หลายเติบอยู่ที่นี่เด้
ก่อนอยู่
แต่เบิ่งแต่เบิ่งบาดนี่ไปตักไปแกงมันก็สิ ว่ามันได้เป็นถ้วยพุ่นละมั้ง
เนี่ย
เออ โอ้ยมันซิมดูเถอะเนาะพ่อเอ้ย
เข้มป่ะ
ฮะ แมวบาดที่นี่
บ่เข้มดอกบ่เข้มดอก
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ซิมไปซิมมาเข้มมานะพี่น้อง
บ่เข้มสม ใส่บักพริกเข้าไปพอดีเลย
โอเคโอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วบัดนี้ตักเลยเลยครับพี่น้องบัดนี้ ฝีมือเราลงเองเลยเด้อนี่เอาเฮ็ดเองเบิดเลย
ไปจับเองพร้อมไหม
จับเองพร้อมมาคั่วเองพร้อมมาต้มเองพร้อม
ไปซื้อไปซื้อมาจากค่ายทหารเลยลูกปืนเลย
คั่วเองเฮ็ดเองเบิดสุอย่างเลยเรา
เอ๊ะใบบักขามบัดนี้ มาอยู่มาเบิ่ง
ตำรวจมาก็ตำรวจ
ครับ
ไอ้เพื่อนพี่เด่นเลยนะ เอาลูกปืนมาให้
มาเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดอยู่ไกล
มาให้ดิ
อยู่ครัวพ่อใหญ่อุบลคนโกคือเขาล่ะอาจารย์เหลือเรามาต้มสมเขียดมื้อนี่
สวย
เขาเอิ้นต้มสมมื้อต้มยำอาจารย์นี่
ไม่ใช่มันเป็น
ต้มเป็ด
เป็นนัด
ต้มเป็ดขี้ริโม่
แต่ก็ตัดเอง่
แม งมานี่ผมจะสิได้ยินล่ะผู้ขาเคยได้ยินแต่ต้มเป็ด
ให้เหลือ
ปลาไหล
มันจะได้ไม่
มื้อนี้มันต้มสมเขียดพะนะโอ้ต้มเป็ดเขียดพะนะ
กระจายหมดแล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็
ครับเขียดที่โม่เป็นตัวเป็นตัวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ต้มสมเขียดนี่มันเด็กตัวน้อยจังน้อยเด้ออาจารย์บ่
โอ้ยบ่น้อยเดี๋ยวมันมุนซื่อๆต้มโดนตัวเนี่ย
เตี้ย โอ้
ต้มโดนโพด
ต้มโดนโพดบ่มันจังเปื่อยนะอาจารย์ คันมันนั่นไหลมันก็สิบ่
อืมใส่หลายโพดแล้ว
สุกเนาะ ครับผม
เดี๋ยวน้ำนี่เอาไว้นี่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะเติมน้ำ
โอ้อยากซิมเลยพ่อเอ้ย เดี๋ยวจะมากินมื้อน้ำกันเนาะครับเนาะส่วนท่านบิลลี่ท่านก็สิมาซิมต้มเขียดน้ำเด้อครับ
ป๋ามีไข่ไหมครับไข่ฟองหนึ่ง
ไข่โอ้เยอะแยะเลยครับ
ที่เลยทำร้านน้ำสวยอ่ะ
ขอไข่ฟองหนึ่งครับ
อาจารย์บิลลี่มาหาไข่ครับคือบ่เจ้าเจ้าคือบ่ไข่เจ้า
ไข่ไข่น้อยครับ ไข่น้อยพ่อ
<laughs> ไข่หน่อยมาแล้วว่า
มีถ้วยเล็กๆไหมฮะ ถ้วยน้อยไหม
ไม่ใหญ่บ่หน่อยก็เอาใหญ่รถอีพอ
รสดีไหมฮะรสดี
โอ้ยผมกำลังยากอยู่ครับ
มึงจะทำอะไร
เอาข้าวจี่ครับไม่รู้ข้าว
มันมันกี้เข่าจะได้เด้อนี่
อ๋อ
ท่านบิลลี่มันกี้เข่าพะนะว่า ท่านบิลลี่
ครับ
ถ้าบ้านผมนี่นะกี่ข้าวไม่เป็นหน้านี่มัน
ใส่น้ำปลาแล้วกันแล้วก็ชูรสเนี่ยเอา
เออ
อืมนิดนึง
มันเป็นหนากี้เข่าว่าท่านบิลลี่
ใส่เลยครับเดี๋ยวผมตี
จี้เข่าพร้อมมานะถ้าบิลลี่กี่ข้าวแล้วมันจะกินกับต้มเป็ดเขียดจะเข้ากันหรือเปล่า
เข้ากัน
เข้ากันเนาะ
อ่า
เออเข้ากันที่เก่าหรอพะนะว่า
ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้ว
โอเคท่านบิลลี่กำลังใส่น้ำปลาครับ อันนี้คือสูตร สูตรท่านบิลลี่ครับกี่ข้าวใส่ใส่ไข่ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
โอ้ยบ่สนมาสนใจแกงเขียดข่อยพี่นะไปสนใจเขาจี้มันเดี๋ยวนี้
เออ เออโอ้เป็นโตเลยพี่น้องไงงามงาม
เออ
ไหนละซ้อนตีซ้อนตีใส่ซ้อนตี
<laughs>
ซ้อนตีหน่อย ขอบคุณครับ
ท่าน เอา
ไหนอ่ะ
ท่านเสียหนึ่งโอ้เสียหนึ่งไม่ว่างชิมต้มสมเขียดต้มเป็ดเขียดให้ผมหน่อยครับ
ต้มเปรต
ต้มเปรตเขียดครับท่านอาจารย์เหลือเฟือ จับเองต้มเอง
เดี๋ยวนะ ได้ได้
ฮะ
ช่วยหนึ่ง
เป็นไงครับ
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายกันวะโอ้ยอย่าขืนใจเว่าเด้อ
ครับ ใช่ได้
แซ่บก็ทำหน้ามันชื่นๆหน่อยสิ
เอ๊ะไอ
คนหน้าดำคนหน้าดำ
เมื่อกี้ไอคางคกสองตัวก็อยู่ในนี่เหรอ
โอ้ <laughs> ท่านหนึ่ง
แม่งลืมเอาออก
อากินต้มยำกลางโคกเหรอ
ผมว่าแล้วอร่อยจัง
เออเหรอ
ไปดูกันถ้าหนังลายๆอ่ะแสดงว่าคางคก
โอ้เราบอกหยอกแกพูดหยอกเฉยๆหรอกครับ เมื่อคืนคัดแล้วครับ คัดแล้วไม่มีขี้ข้าง อ่าผมมีขี้ข้างครับ ท่านชาติลองหน่อยสิ
ผมไม่กินครับ
ไม่กินอะไร
เครียด
โอ้ยแล้วอีเขียดทำไมเมื่อคืนกินน่ะ
มันดีจริง
ไม่ใช่อีเขียดเมื่อคืนเนี่ย พอดีกับที่ซิมต้มสมเป็ดเขียดอาจารย์เหลือเขียนแล้วของหันแหละครับ แซ่บพอแซ่บกว่าเตียงลองมึง มีขี้ข้างวะ
ลองดู
นี่เห็นไหมเมื่อกี้เห็นขี้ข้างไหม
ไม่มีครับ
แน่ใจนะ
ครับ
ไอตัวอะไรวะเนี่ยตา
ขี้ข้าง
ไม่อาจารย์เหลือจะยิ่งตาไม่ดีเองคืนไปจับด้วยกันนั่นแหละ
โอ้โห
คันแล้วบ่มีตุ่ม
นั่นแหละแต่ตัวนั้นนั่นแหละ
คันแล้วบ่มีตุ่มครับ
เออแสบของเราอยู่ตัวละ นะ ต้มเป็ดเขียดพันคงจะได้ยินล่ะพี่น้อง บ้านไหนพระว่าต้มสมเป็ดเขียดเด้อเนี่ย
มีแต่ปลาไหลใช่ไหม
อาจารย์เหลือ บ้านไหนพระว่าต้มสมเป็ดเขียดเด้อเนี่ย
อืมอะไรก็
บ้านไหนพระว่าเรื่องต้มสมเป็ดเขียดเด้อเนี่ย
ก็ข่อยนี่แหละเฮ็ดเจ้าเคยเห็นต้มเป็ดเอียนมาต้มเป็ดต้มเป็ดปลาไหล
เข้าใจอยู่ครับแต่ว่าต้มเป็ดเขียดผมหัวจะได้ยินนี่ล่ะ
นี่ละข่อยก็หัวตะเฮ็ดนี่ล่ะเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่เฮ็ดครั้งแรกของข่อยคือกันเด้เนี่ย
เจ้
อืม
มี
แซ่บบ่ล่ะ
ข่อยมันคือขาสี่อย่างนี้ล่ะอาจารย์
โอ้ยนี่แหละเขาดิ่งพระสุธาเนาะ
พอเห็นแต่เขาทอดเขายังเจ้ามาต้มเป็ดเขียดใส่ข่อยมึงนะพี่น้อง
อืม
ขาสี่เจเรการาอยู่ โอ้ย
กินบ่บัดนี้
กินนี่เขาเหรอครับ
แซ่บบ่แซ่บบอกดูแซ่บบ่
อืมแซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
อ่านข่อยว่าแล้ว
เสียหนึ่ง อร่อยไม่อร่อยบอกนะเอาตัวเขียดด้วยสิ อย่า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 
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ข้างนะ
เอา ไม่ใช่ยี่นค่าครับตัวใหญ่ด้วยนี่อาจารย์เหลือจับเมื่อคืนนี่
อ่า
อ่าอร่อยไม่อร่อยต้องดูคนภาคกลางกินครับ
อือหือ
เบ้าได้ไหมล่ะปากได้ไหมล่ะ
มันนุ่มอ่ะ
นุ่มนี่มันแซ่บมันพ่แซ่บ
นุ่มมาก อร่อยอร่อยครับ
อ่าอร่อยอยู่พะนะว่า
เนื้อมันนุ่มอ่ะกระดูกมันนุ่มอ่ะ
อ่ากับฝากเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เป็นอาจารย์เหลือเฟือต้มสมเป็ดเขียดสู้พ่อใหญ่อุบลกิน ก็ถ้าค่อยๆเบิ่งคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ อ่าอาจารย์เหลือที่ไพ่ยังกินกับพ่อยักษ์ดอกคลิปนี้ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อแต่ละกดยังก็กดไปตามใจชอบนั่นแหละครับสวัสดีครับ